สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมเพจของคุณไก่กล้าพันไม้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจัดทำและนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการ จัดทำต้นกล้าไม้พยุงสายพันธุ์ไทยนะครับ สายพันธุ์เดอเบเจียโคชินชิเนนซิสหรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่าสยามโรสวูดหรือว่าไทยโรสวูดเนี่ยนะครับ ไม้สยามสายพันธุ์ไทยโรสวูดนี่เป็นไม้ พยุงสายพันธุ์เดียวเท่านั้นในพรบสวนป่าที่เขาบรรจุชื่อเอาไว้ ที่สามารถทำใบทะเบียนเอกสารที่ใช้เป็นนิติกรรมตามกฎหมายได้ และก็สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ได้นะครับ ในการค้ำประกันเงินกู้ค้ำประกันธุรกิจตามพรบสวนป่าฉบับใหม่นะครับ ผมเก็บภาพมาฝากให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้มองเห็นนะครับ ความสมบูรณ์แบบของต้นกล้าพันธุ์ที่เราได้เตรียมเอาไว้ในโรงเรือนเพาะชำนะครับ ก็เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้มองเห็นว่าต้นกล้าพันธุ์ไม้ที่เราได้นำส่งให้กับทางเพื่อนๆเกษตรกรที่สั่งเข้ามานะครับ ก็มีความสมบูรณ์แบบเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากใบเขียว หนานะครับ แล้วก็มีลักษณะที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะ ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้เป็น ไม้พยุงที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ จะให้ดูที่โคนต้นเห็นไหมครับ โคนต้นก็มีความแข็งแรงนะครับ อวบใหญ่นะครับ ลักษณะของใบก็มีลักษณะใบที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับนี่ครับ มันจะละลายนิดนึงเพราะมันอยู่ในภายใต้เรือนเพาะชำมันก็จะเป็นเงาๆนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เราทำเอาไว้เพื่อรองรับการสั่งซื้อไม่ต้องเป็นห่วงว่าต้นกล้าพันไม้พยุงจะ สั่งจากทางเราแล้วไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะครับ การดำเนินการจัดซื้อการดำเนินการจัดส่งนะครับ เราบริการส่งถึงบ้านนะครับ ไม้พยุงสายพันธุ์ไทยนี่ก็อยากให้ทุกคนได้มีความมั่นใจว่าการดำเนินการปลูกไม่ต้องกังวลในเรื่องของจะมีคนที่จะมาซื้อหรือเปล่า เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นหลักทรัพย์นะครับ ว่าด้วยเรื่องของการที่จะใช้แปลงสินทรัพย์เป็นทุนได้นะครับ เก็บภาพมาฝากให้เพื่อนๆทุกคนได้ได้มองเห็นภาพนะครับ สนใจกล้าพันไม้พยุงนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่คุณไก่กล้าพันไม้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ หก ห้า หก ห้า สี่ เก็บภาพมาฝากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ว่าต้นกล้าพันไม้พยุงสายพันธุ์ไทยหรือสายพันธุ์เดอเบเจียโคชินชิเนนซิสหรือว่าสยามโรสวูดหรือว่าไทยโรสวูดความสมบูรณ์แบบของทีมงานเราที่ดำเนินการจัดเตรียมต้นกล้าไว้เพื่อรองรับการสั่งซื้อจากทุกๆท่านนะครับ มีความสมบูรณ์แบบเป็นอย่างไรนะครับ มีปริมาณค่อนข้างมาก พอสมควรก็จะถ่ายเห็นถึงความสมบูรณ์แบบนะครับ คลิปนี้พบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ เราก็ถ่ายมาให้เห็นนะครับว่าเป็นรีวิวสินค้าของเราต้นไม้ของเราต้นกล้าพยุงสายพันธุ์ไทยนะครับ สนใจก็โทรกันมาคุยกันที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ หก ห้า หก ห้า สี่ คุณไก่กล้าพันไม้ยินดีต้อนรับนะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ มีระยะเวลาอายุการดำเนินการมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ก็เป็นที่เชื่อถือได้ในวงการของการปลูกต้นไม้นะครับ คลิปนี้พบกันเพียงแค่นี้ก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ